สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอลลี่อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เห็นแบบนี้มาเมคอัพแบบนี้ ใช่จ้ะวันนี้จะมาสอนแต่งลุคนี้นะคะ มีความไอดอลจีนนิดนึงเห็นแบบคนจีนแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบอยากลองเอามาดู ก็เลยแบบลองไปดูใน Pinterest มาแล้วก็แบบเอ้ยลุคนี้ดูน่าแต่งดีเนอะก็เลยลองเอามาแต่งกันให้ดูนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เนอะ เป็นลุคแบบอ่อนๆน้องเหมียวหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบกลิตตรง glitter อะไรแบบนี้นะคะ ลุควันนี้แต่งยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มากันที่หน้าสดนะคะ ก็ <laughs> แอบมีสิวตรงเนี้ยนิดนึงอะไปแกะมาเราก็เลยแบบ มีความแบบว่าเป็นแผลนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวยังไงก็มีหน้ามามาปิดอยู่แหละ ก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ เราทาครีมบำรุงแล้วก็ทากันแดดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันเลยดีกว่าเนอะ รองพื้นที่ใช้นะคะ วันนี้จะเป็นของ Rare Beauty ตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างชอบนะ ชอบเนื้อมันอะแบบมีความแบบเบาสบายผิวนะคะ แล้วก็ไม่ได้หนักหน้าอะไรขนาดนั้นนะ อืม เดี๋ยวมาลงกันเลยดีกว่า แปรงที่ใช้จะเป็นของ Roman นะคะ ก็จะใช้พับกดลงไป ให้มันติดผิวมากขึ้นนะ อันนี้เป็นพับของ Rosy Rosa นะคะ ชอบมากเลยมันนุ่มมากอะ หาซื้อได้ที่มัตสึโมโตะคิโยชินะคะ น้องสามารถลงกับรองพื้นลงกับ cushion ได้นะตัวเนี้ย คือรองพื้นของ Rare Beauty มันจะให้ความแบบว่าเห็นป่ะมันยังมีความแบบธรรมชาติอยู่อะ คือแบบ มันก็ยังเห็นแบบพวกรอยอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าสามารถบิวได้นะตัวเนี้ย มีความแบบ light to medium นะคะ buildable ได้ เดี๋ยวเราจะขอบิวเพิ่มนิดนึงเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดใต้ตากันนะคะ แล้วก็รอยต่างๆนิดนึง อันนี้จะใช้ของ Clio นะคะ เป็นเป็น Q Cover Liquid Concealer นะคะตัวนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงแป้งกันนะคะ เราจะลง liquid blush ก่อนนะคะ ก็ตัวที่ใช้ก็จะเป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ อันนี้เราใช้เบอร์สี่ศูนย์ห้านะ ก็จะมีความแบบอมแดงนิดนึง ก็จะมาตรงนี้ เบามือนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าสีนางชัดมาก ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเกลี่ยกัน ตรงแก้มเราจะเกลี่ยเป็นแบบสามเหลี่ยมเข้าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเติมตรงแก้มนิดนึงเนาะ ให้มันแบบชัดขึ้น ต้องค่อยๆนะ เบามือนะทุกคน เพราะว่าสีแบบ ชัดมาก เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเรามาลงแป้งกันนะคะ แป้งที่ใช้วันนี้ก็คือจะเป็นของตรีนะ ชอบเพราะว่าเนื้อมันละเอียดมาก น้องจะเป็นตาข่ายแบบเนี้ย แล้วเนื้อที่ได้ออกมาก็คือจะแบบบางเบามาก เดี๋ยวจะใช้แป้งปัดพวกแบบเศษแป้งที่เหลือออกนะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นแบบดินสอเขียนแบบโครงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถมด้วยแบบฝุ่นนะ ดินสอที่ใช้วันนี้จะเป็นของ Coslook นะคะ Slim Brow Pencil นะคะ อันนี้เราใช้สีคาปูชิโน่นะ เดี๋ยวมาเขียนกันดีกว่า ต่อมาเดี๋ยวจะใช้ฝุ่นนะคะ ลงถมไปนิดนึงนะ ของจะใช้ของอนาตาเซียนะคะ ตัวนี้ใช้สีเบอร์ศูนย์สามนะคะ Ash Brown นะ เดี๋ยวเรามาสร้างโครงหน้ากันนิดนึงนะคะ จะใช้ contour ของ Too Cool for School นะคะ ตัวนี้ ตัวเดิม ก็เดี๋ยวมาลงกันเลย มาที่งานตากันบ้างนะคะ ตอนนี้คือกำลังลังเลอยู่นะว่าอายแชโดว์ที่จะใช้ก็คือใช้ไหนดี ตอนนี้แบบ กำลังเลระหว่างอันนี้นะคะ เป็น palette นี้ของ Supermom นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Clio นะคะ Pro Eye Palette นะคะ ตัวนี้สีชมพูเนอะเบอร์ศูนย์หนึ่ง Simple Pink นะคะ กำลังเลอยู่ว่าจะใช้อันไหนดี <laughs> เดี๋ยวจะใช้สีชมพูตรงนี้ของ Supermom นะคะ มาทาตรง เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงแบบเหมือนแบบ เฉดตรงแบบ กระบอกตาตรงเนี้ย เดี๋ยวทำเลยแล้วกัน จะได้ไม่แบบงงเนอะ ใช้แปรงแบบ พุ่มๆเหมือนแปรงไร้ดั้งนะคะ ต้องเคาะออกหน่อยหนึ่งอะเพราะว่าสีน้องเขาชัดมาก จะมาแบบทำเงาตรงนี้นะคะ สร้างเงา เปลี่ยนแปรงละ ใช้แปรงแบบนี้แทนนะ รู้สึกว่าข้างนี้จะลงมาเยอะไปหน่อยหนึ่งอะเดี๋ยวจะใช้คอนซีลเลอร์มาแบบ กลบตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวมาลงกันใหม่นะ ทำให้เหมือนเป็นแบบเหมือน light ขอบ light light เหมือน light จมูกอะแต่ว่ามาที่เบ้าตาด้วยตรงเนี้ย เป็นเส้นเป็นเส้นโค้งตรงนี้นะคะ ตรงกระบอกตรงแบบกระดูกอะกระดูกตรงเนี้ยข้างใต้คิ้วอะ อืม ใช้สีชมพูที่เหลืออยู่ปลายๆนะคะ มาแบบ นิดนึง แล้วก็เพิ่มตรงที่แบบเราเราลงไว้ตอนแรกอะครีมบอชนิดนึง เราจะได้เป็นเหมือนกระบอกเราเหมือนเราสร้างกระบอกไตตรงนี้นะ เห็นไหมจากนั้นใช้สีชมพู อันเดิมนะคะ อันนี้ มาทาตรงตรงเปลือกตาตรงเนี้ยข้างล่างตรงรอยพับนะคะ แค่ตรงรอยพับนะ ลากยาวไป จากนั้นก็เชื่อม เชื่อมตรงแรกที่เราลากออกมาตรงนี้นะคะ มันจะกลายเป็นเหมือนเหลือช่องว่างตรงเนี้ยที่เราไม่ได้ทาใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง ใช้สีชมพูอันเดิมนะคะ ทาข้างล่างเบาๆ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เขียนคิ้วอันนี้นะคะ ฝุ่นแบบฝุ่นนะ แตะไปตรงนี้ เราจะมาสร้างขอบ dolly eye กันเบาๆ เบ่งมา โอเคได้ dolly eye แล้ว ก็ขอทำให้มันชัดขึ้นอีกนิดนึงนะ ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ นี่ใช้ของ C Up นะคะ Seal Liquid Eyeliner ตัวนี้นะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ จะมาแบบ ให้ dolly eye มันชัดขึ้น ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะมาใช้ palette ของ Clio กันนะคะ เดี๋ยวจะใช้สีชมพูอันนี้มาแบบเพิ่มความเข้มตรงนี้นิดนึงหางตา ไล่ค่อยๆไล่ไป ที่หัวตานะคะ เบามือนะทุกคน ไม่งั้นมันจะแบบ แล้วก็จะใช้ glitter ตรงนี้นะคะ มาทาที่กลางตาตรงนี้ จากนั้นใช้แปรงหัวตัดเล็กๆแบบนี้นะคะ แตะไปที่สีชมพูตรงสองอันนี้ ที่เข้มๆหน่อย เราจะมาสร้างเงาตาตรงนี้ให้มันยาวออกมานะคะ แล้วก็ใช้สีเดิมนะคะ อันนี้ สองอันนี้นะ ค่อยๆแตะแล้วค่ะเบาๆ มาลงตรง dolly eye ข้างล่างเบาๆนิดนึงนะคะ ให้แบบสีมันค่อนข้างแบบลิงกัน จากนั้นใช้แปรงผู้หัวเล็กแบบนี้นะคะ ลงตรงสีขาวตรงเนี้ย มาลงตรงแบบตรงตรงนี้นะ ระหว่างช่องว่างระหว่างตาล่างกับตาบนนะคะ ให้มันแบบ มีรอยแยกระหว่างกันมา ไม่ให้มันกลืนไปด้วยกันนะคะ สังเกตความต่างตอนแรก เดี๋ยวขอตัวไปทำแบบเดียวกันอีกกับอีกข้างหนึ่งนะคะเหมือนจะเสร็จแต่ยังไม่เสร็จนะ ตะกี้ที่เราลงเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหม ตรงรอยข้างบน รอยพับข้างบนที่เราลงกับตรงรอยพับข้างล่างค่ะ มันจะมีแกลบระหว่างตรงเนี้ย จะใช้ glitter อันนี้ของ ทรี ซี อี นะคะ ลงลากเส้นไปครึ่งหนึ่งเหมือนเป็นเสี้ยวพระจันทร์ครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงรอยสีเขาตรงรอยแบบ ตรงรอยว่างสีขาวตรงเนี้ย ที่เราเว้นไว้อะเดี๋ยวจะใช้กากเพชรของ Stila อันนี้นะคะ เป็นสีแบบโทนแบบขาวหน่อย มาลงเพิ่มนะ ให้มันแบบ ให้มันแบบดูวาวขึ้น คือกากเพชร Stila เม็ดใหญ่มาก ลงไปข้างนึงแบบนี้ เดี๋ยวไปลงอีกข้างนึงก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงตรงกลางตาล่างนิดนึงนะคะ ให้มันแบบดู pop up ขึ้นมา มากรีดอายไลเนอร์กันนะ ใช้ของดีอาเหมือนกัน อันนี้เป็นสีดำนะคะ จะกรีดแบบ cat eye นะคะ ก็คือเฉียงขึ้นนิดนึงนะ เดี๋ยวจะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ กรีดตรงเนี้ย กรีดตรงรอยพับตาตรงนี้นะคะ ให้มันแบบยาวขึ้นนิดนึง มันเหมือนเป็นการสร้างแบบเส้นรอยพับตานะ มันก็จะแบบดูยาวขึ้น มาถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนึงนะคะ เดี๋ยวเติมขนตาล่างตรงนี้นะ ตรงที่เราแบบขีดไปตรงเนี้ย มันจะไม่มีขน เพราะขนตามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราจะขีดขนตาล่างตรงนี้นะคะ มาที่อันถัดไป มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ มาสคาร่า base ที่ใช้ก่อนเลยนะ อันนี้ใช้ของเคสนะคะ อันนี้เป็นตัวเหมือนแบบเป็น lash maximizer นะคะ ก็คือเหมือนแบบช่วยเรื่องแบบเพิ่มความยาวนะ เดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่ากันนะคะ มาสคาร่าที่ใช้นะคะ จะใช้ของ Heroine Made ตัวนี้นะ ตัวดีตัวเดิมตัวดัง ปัดกันเลยดีกว่า ตาเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลงแป้ง ไม่ใช่สิ เดี๋ยวมาลงบลัชกันเพิ่มนะคะ บลัชที่ใช้จะใช้ของนานะคะ ออกัสซัมนะ ก็จะลงไปตรงนี้นะ ใช้ลงตรงนี้ด้วยนะ ใช้บรัชลงตรงนี้นิดนึงเพิ่มความแบบ เดี๋ยวมาลงไฮไลท์กันต่อ ตัวไฮไลท์ที่จะใช้นะคะ ใช้ของ Stila นะคะ สี Kitten นะคะ เป็นสีออกชมพูหน่อยนึง เดี๋ยวลงตรงหัวตาด้วยหน่อยนึงนะ มาต่อกันที่ปากนะคะ ปากวันนี้เราจะใช้ Etude นะคะ Fixing Tint นะคะ ตัวนี้นะคะ สี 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 สีอะไรเอ่ย สีศูนย์สามนะคะ Mellow Peach นะคะ เดี๋ยวลงไปทั่วปาก จะใช้แป้งผู้อย่างนี้เกลี่ยนะคะ อันนี้แป้งของ โฟร์ ยู ทู นะ เกลี่ยให้มีความเจอๆนิดนึง จากนั้นจะใช้ตัว gloss อันนี้นะคะของ โฟร์ ยู ทู นะ อันนี้สีเบอร์ สิบเอ็ด นะคะ Flash Mob จะออกโทนแดงๆหน่อย จะใช้แป้งผู้เล็กอันนี้นะคะ แตะ ที่แบบลิปนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาขีด เป็นแบบรอยปากแบบนี้นะคะ ให้มีให้มุมปากมันแบบยกขึ้นนิดนึง เห็นไหม ข้างนี้กับข้างนี้จะแตกต่างกัน รู้สึกว่าตามันขาดอะไรไปนิดนึงอะ คิดว่าเดี๋ยวจะลง liner สีขาวเพิ่มนะคะ ตรงแบบ หางตาตรงนี้ ไม่รู้จะ work เปล่า ลองดูแล้วกัน ดูดีขึ้นนะ เดี๋ยวไปทำอีกข้างนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำผมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู finish look กันนะ เป็นไงบ้างกับลุคที่เราแต่งมาไม่ได้ยากอะไรมากเลยเนาะหรือเปล่า หรือมันยาก เออเอาเป็นว่าลุคที่ออกมาก็คือสวยถูกใจน่ารักมากเลยนะคะ วาวับมากเลยอะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็ไปก่อนบ๊ายบาย